สวัสดีครับ บุรีรัมย์เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวยด้วยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายบุญส่งน้องธันวานะครับ นี่เราก็ได้มาอยู่บ้านน้องตะวันเลยครับนี่ครับ หนุ่มรอครับ พี่ไอ้ ไอ้กี่ปีแล้วครับนี่
อ๋อเดือนหน้า2 ปีแล้วครับ
ไม่พี่ไอ้ไหม อันนี้เป็นการหยอกควรนะครับผมเป็นควรนะครับ
30 กว่าครับ
อ๋อ30กว่านะครับ
ครับผม
อันนี้อีก
เดี๋ยว
เมื่อใดก็พี่ไอ้ฮอด2 ปีก็
ที่23เดือนหน้า
3 เดือนหน้าครับมา Happy Birthday ให้ด้วย
23มียังพี่
23กันยา
โอ้กันยาบ่เดือนหน้าเดือนกันยาบ่ครับ23กันยาก็สิฮอด2 ปีเลยครับนี่ครับ น้องตะวันครับ ครับฝาก Happy Birthday and to you ด้วยครับผม ผมก็บอกว่าบ่ชัดนะครับพี่น้องผมก็อยู่ มาอยู่พี่โดนเติบแล้วนะครับเพราะผมก็อยู่กรุงเทพฯพุ่นละตะกี้ครับ ผมมาอยู่ท่าเล่าวโดนนะครับ ผมก็เลยบอกไทยบ่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวเราพามาเบิ่ง ควรเพิ่นเลยครับผมนี่ครับ บรรยากาศ เฮียนของควรสร้างครับพี่น้องก็สิเป็นจังซี่แหล้วครับ ผม ก็สิบ่ได้มีอิหยังหลายนะครับ ผมพี่น้อง นี่ครับ สิมี นี่เพิ่นก็มีช่องมีแม่นมีช่องนำบ่นี่
มีจ้า
โอ้ช่องอิหยังเนาะ
น้ำทิพย์อีเลฟเฟนสุรินทร์
อ๋อน้ำทิพย์อีเลฟเฟนสุรินทร์ดิ
จ้าฝากน้ำแน่ด้วยจ้า
อ๋อ ครับผมยังไงก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพิ่นนำด้วยครับผมเพิ่นก็สิได้อัปเดต
จ้า
ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม
จ้า
อีเลฟเฟนสุรินทร์ไทยแลนด์
บ่แม่น
อิหยังวะ น้ำทิพย์อีเลฟเฟนไทยแลนด์วะ อิหยังนะบอกไหมบอกไหมเอ้า
น้ำทิพย์อีเลฟเฟนสุรินทร์
น้ำทิพย์อีเลฟเฟนสุรินทร์วะ
น้ำทิพย์อีเลฟเฟนสุรินทร์
อ๋อน้ำทิพย์อีเลฟเฟนสุรินทร์ครับพี่น้องครับผม
แมน
พี่น้องบ่งงหรอกแต่ว่าผมงงนะครับผม <laughs> ยังไงก็เข้าไปติดตามเลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้เจ้าของช่องเพิ่นนะครับอันนี้ก็สิเป็นน้องตะวันน้องตะวันนี่ก็มีช่องแล้วเนาะพี่
จ้า จ้า นี่จ้า
อ๋อนี่ครับผม นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ ช่วงนี้แบบ บ่ถือว่าไอ้คนใดอายุหน่อยอายุหลายครับกันหันกล้องไปหาผู้ใดไหว้ผู้นั้นครับผมเลยสิบาปเลยครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็มีช่องนำเลยครับช่องไฟตะวัน
ค่ะ
อ๋อคนเบิ่งก็ หลายอยู่แล้วนะพี่ <laughs> ครับยังไงก็ฝากติดตามเพิ่นหลายๆด้วยครับมันเป็นคนติดตามหลายหมื่นหรือเปล่าครับ
ได้13,000แล้วจ้า
โอ้ 13,000นะครับผมโอ้ไปบักย่างไกลเลยครับพี่น้อง
เบิ่งให้ในเด้อจ้า
นะครับยังไงเขาไปติดตามเพิ่นด้วยครับ นี่ครับผมอันนี้คือตะวันหน่อยเลยครับพี่น้อง
บ่แม่นน้ำค้างน้อย
โอ้น้ำค้างหน่อยวะนี่จ้าเอ๋ เฮ้ย
สวัสดีจ้าก็เร็ว
เบิ่งอีหยังอ่ะ จ้า อันนี้ก็เป็นลูกเจ้าของสร้างเพิ่นนะครับผมพี่น้อง
ถาม
นี่ครับผมบรรยากาศ นี่แหละครับเฮียนคนสร้างก็สิบ่ได้มีหยังมากมายนะครับผมอยู่แต่หม้องให้สร้างอยู่ แล้วก็สิ มีรถเข็นหญ้าเข็นหยังพอให้สร้างครับ นี่ควรเพิ่นก็ได้มาทำความสะอาดแล้วครับผมก็เริ่มแดดดมลมตกก็ เริ่มเอาน้ำเอาหญ้าให้ช้างกินมีภารกิจเดินพาช้างย่างออกไปเล่นไปเที่ยว นี่ครับผม นี่ครับน้ำทิพย์ตะกี้ผมก็เคยเลี้ยงนี่ครับพี่น้องตั้งแต่ เพิ่นซ้ำน้อง ตะวันนี่แหละว่าครับผมตั้งแต่กี้ครับเพิ่นก็ ผมเคยได้ไป เลี้ยงน้ำเพิ่นนะครับเลี้ยงเป็นปีพุ่นแล้วครับผม ตะกี้ แล้วก็ได้ห่างหายกันไป หลายปีเพิ่นก็ได้ไปอยู่พัทยา
ลองเบิ่งจำได้บ่
โอ้คือสิจำบ่ได้หรอกครับ
ลองเบิ่งก่อนจะท่านเว้าไว้
เพราะว่า ตั้ง แต่ ซ้ำพายตะวันพุ่นนะครับ
แมนปีกว่า
ครับตะกี้
นั่นล่ะก็ลองเบิ่งก่อน
<coughs> นี่ครับผมจักปีแล้วครับนี่
คนน่ะ30
โอ้เพิ่นนี่เพิ่นหูแล้วเด้ครับเพิ่นดักคอไว้เลยครับผม
สร้าง9 ปีครับ
<laughs> เพิ่นนี่ว่าถามเพิ่นดูนะครับ
เอ็ดแล้ว
อ๋อ
คนที่31เราสร้าง9 40 ปี
อ๋อ9 ปี 10 ปีบ่ครับ
ครับ
อ๋อ นี่ครับผม ยังไงก็ฝากไปติดตามช่องเพิ่นนำด้วยครับผมช่อง น้ำทิพย์
จะเป็นสุรินทร์
อีเลฟเว่นสุรินทร์ด้วยครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็สิได้อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยอันนี้ ควรพี่จำนงเลยครับผมเพิ่นก็เป็นควร
คนติดตาม800กว่าคน
อ๋อคนติดตาม ยังบ่ทันได้กำลังเปิดบ่ครับ
ครับ
อ๋อจังได๋ก็ติดตามเพิ่นนำด้วยครับผม นี่นะครับ
มาเกาสั่งว่า
ครับเจ้าของเพิ่นก็เคยเลี้ยงง่าสร้างง่ามาหลายตัวครับพี่น้อง ก็ตอนนี้เพิ่นก็ได้เอาไปอยู่เชียงใหม่
ประวัติโซย
ตอนนี้เพิ่นก็ได้มาอยู่นี่แหละครับอีกตัวข้างๆนั้นอิหยังนั่นพี่นั่น
น้ำข้างน้ำข้าง
น้ำค้างบ่ครับ นี่ครับผม พาไปเบิ่งน้ำค้างครับน้ำค้างนี่จักปีแล้วครับ
7 ปีเดือนหน้า
โอ้7 ปีเดือนหน้านะครับนี่ครับ เพิ่นก็มีช้างหลายตัวเลยครับผมนี่ครับเป็นพี่สาวของ พายตะวันเลยครับผมนี่ครับน้ำค้าง จ้าเอ นี่ครับ เป็นตาหักข้างอันนี้ก็ตัวแม่คือกันนะครับพี่น้องเป็นพังเลยครับผมภาษาราชการเอิ้นพังนะครับ อันนี้ก็ เป็นลูกแม่เดียวกันครับผมแต่ว่าคอเขาสิคนละพอนะครับผมเพิ่นก็สิหันดากบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีอิหยังครับเอาไปจับเบิ่ง นี่ครับ เป็นการทักทายครับพี่น้อง สมบูรณ์แห้งครับอ้วนแห้งครับพี่น้องครับ น้ำทิพย์ก็อ้วนแห้งครับ แต่ก่อนก็เคยไปเลี้ยงตั้งแต่บ่ทันได้แยกออกจากแม่ครับ เคยไปพ่วงขี่แม่ลูกนะครับ ขี่ก็เคย แต่ตอนนี้ก็คือสิจำกันบ่ได้แล้วครับ ว่าเพิ่นก็ บ่แม่นเจ้าของเพิ่นเฮาเข้าไปก็ มีแต่ความอันตรายกับเฮานะครับพี่น้องนี่แหละครับ <coughs> เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแม่เพิ่นด้วยครับผม แม่ของช้างหลายๆเชือกครับนี่ครับ แม่เพิ่นก็สิผูกไว้นี่ครับ อ้าวนี่ครับเป็นพ่อควานสุดหล่อที่เขาเคยมาถ่ายพี่อ้ายนี่เพิ่นเป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพิ่นได้มาเรียนอยู่เลี้ยงช้างครับ
สาครครับคร
โอ้สมุทรสาครบ่ครับสัวัสดีครับพี่อ้ายครับ
บครับผม
สิไปทางไหนครับนี่ครับ
จะเอาย้ายครับ ย้ายไปอยู่ ข้างนอกครับเพราะกลางคืนให้ไปนอนตากน้ำค้างครับ
อ๋อ ครับผม นี่ครับยาย อันนี้อายุจักปีแล้วครับ
น่าจะ30ได้แล้วมั้งครับ
อ๋อ30กว่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นพังดอกเอื้องเลยครับพี่น้อง ตะกี้ก็นี่แหละครับที่ผมเคยบอกว่าผมเคยเลี้ยงผมก็เคยได้เลี้ยงเพิ่นตัวนี้แหละครับ กับ น้ำทิพย์นะครับผมแต่ก่อนเพิ่น ฮี ถอย นี่ครับผม เพิ่นก็สิจกเฮากับ บ่แม่นควรเพิ่นเพิ่นก็สิจกแน่ดมแน่นะครับดมกินนะครับเพราะเฮามีกินสร้างผู้สร้างหยังแน่ นี่ครับผมพี่น้องหูเพิ่นก็เป็นมาสงสัยสิเป็นมาได้กำเนิดครับแต่ว่าผมก็อาจสิบ่ฮู้เด้อ ต้องเข้าไปเบิ่งในช่อง ของ เพิ่นนะครับ น้องตะวันครับ น้ำทิพย์เด้อครับผม เพิ่นมีอยู่2ช่องครับอยู่นี่ครับเป็นพี่กับน้องเพิ่นเฮ็ดนำกัน พี่อายเพิ่นก็สิได้ ให้น้ำกินเด้อครับ ตะกี้แม่ดอกเอื้องนี่ก็ นิสัยก็ดีเด้อครับพี่น้องผู้ใดขี่ก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้เบิดครับแต่ซุมื้อนี้ก็บ่แน่ใจ อาการ เพิ่นนิสัยดีบ่ครับพี่อ้าย
นิสัยดีครับผม
อ๋อคนในบ้านนี่จับได้เบิดซุคนบ่ครับ
จับได้หมดครับ ยกเว้นผู้หญิง มีแอนกับน้าป๊อปสองคนที่เข้าไม่ได้ครับ
อ๋อ บ่ได้เล่นบ่พี่อ้าย
ครับผม เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
เฮ็ดไสเล่นบ่ครับ
ตีมือโอ้โหอย่างนี้ครับ
แต่ตอนเพิ่นท้องไอ้ น้ำค้างนี่ตอนนั้นเพิ่นไล่ผมทีนึงเลยครับพี่อ้ายผมไปเอาน้ำปลานี่แหละ
อ๋อ
ไล่ออกมาเลยครับ
ย้ายเลยนะคือ
แม่นครับ ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ก็มา ครั้งแรกนะ ก็มา รู้จักกับยายนี่แหละ ตอนนั้น ยังไม่ได้น้ำทิพย์เลย
แต่ก่อนนี่
ก็เขาบอกว่าเขาไม่ทำก็เชื่อเขาจริงๆว่าไม่ทำ
ครับ ท้องน้ำค้างไงครับ ก็ไล่ผมทีนึงเลย ก็
ยายนิสัยดีครับ
แต่นี่ก็นิสัยดีคือเพิ่นว่าแล้วครับ
แต่ยาย
แต่ตอนนั้นเพิ่นเป็นหยังบ่ครับ คนท้องนะครับพี่น้องเฮ็ดหยังก็คือสิหนหวยนะ นี่ครับผมบรรยากาศเพิ่นก็ปลูกหญ้าปลูกหยังไว้เต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ คนสร้างทุกคนก็ประมาณเวลานี้ 4-5 โมงแลงนี่ก็เริ่ม ทำความสะอาดกกลักสร้างแล้วเด้อครับ ต่างคนก็สิ ต่างมีหน้าที่ต่างๆกันนะครับก็สิซอยกันผู้หนึ่งก็เก็บมูลสร้างผู้หนึ่งก็สิเก็บขยะออกนะครับผมผู้หนึ่งก็สิให้น้ำสร้าง กันมีหลายๆตัวก็จังซี่แหละครับผม ก็ แบ่งเบาภาระกันนะครับผม นี่พังน้ำทิพย์ครับพี่น้อง สาวสวยของเราครับ ได้ก็เข้าไปติดตามทางช่องเพิ่นนำเลยเด้อครับผม ครับ เดี๋ยวผมสิให้ เจ้าของเพิ่น ฝากไว้ไม่เด้อครับผมเกือบห้าพี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้อัน ฟังบ่ทันเด้อครับ เดี๋ยวให้เพิ่น ได้ฝากช่องอีกครับพี่น้อง
ลาลาลา
อันนี้เพิ่นก็ โอ้นครับ ตะวันเพิ่นก็ กิน ให้ทั้งไก่ให้ทั้งช้างครับพี่น้องครับเบิ่งไกลๆจ้าเอ๋เฮ็ดหยังกัน ฮะ
เอาน้ำไม่สร้างเอาน้ำไม่สร้าง
โอ้ยน้าไปสร้างกินนี่นะครับผม บรรยากาศ ลูกควาญช้างเพิ่นก็สิสอนลูกเพิ่น วิถีชีวิตนี่ครับผม นี่ครับ กินข้าวกับไก่ทั้งไก่ทั้งช้างครับพี่น้องโอ้กันนะ
เขาไก่ก็กินเขาซากก็กินเขา
บ้าน
ละถอยลูก
ครับตะวันน้อย
ไปหมดแล้วครับ
อายุเกือบ2 ปีแล้วครับผม
หมดแล้วครับขอบคุณครับก่อน
ครับ
เอาสวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับก่อนครับก่อน
ครับจังใดครับจังใด
คร
โอั
บห้มดแล้วไปอาบน้ำไปพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปอาบน้ำไปถึงหัวน้อง
ครับจังซี่บ่ อ่านครับผม เบิดแล้วครับ หูครับพี่น้อง ฝากไม่นะ
ฮะยังก็
ฝากช่องไม่นะ
สวัสดีค่ะฝากช่องในด้วยจ้าน้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์เข้าไปกดไลค์กดติดตามให้นะจ้า
ครับ ครับ
เพิ่งเปิดใหม่
ครับผมอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้
จ้า
คนสร้างทุกคนนะครับช่องครับสวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ